คือผมเล่นการเมืองมานานนะปทุมนะผมเดินได้ทุกซอกซอย วันนี้พอมาปุ๊บเนี่ย นะมันเหมือนกับ เดินไปตรงไหนเนี่ยเหมือนกับมีคนต้อนรับเรา บางทีมันมันเบื่อผมก็อยากเบื่อการเมืองนั่นแหละบางทีมันช่วยใครแล้วไม่ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ พอท่านชัยวุฒิโทรชวนมาปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจเอ้าวันนี้เราเป็นเล่นเองแล้วแหละผมก็หาทีมทีมก็คือคนเก่าๆอยู่กับผมหมด นะเอามาลง ผมเนี่ยมองภาพนะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ ตอนเป็นรองนายกอบจเนี่ยผมเนี่ยให้เขียนแบบแล้วนะครับ เสาไฟฟ้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาผมเนี่ยทุกห้าสิบเมตรนะครับตั้งแต่สะพานนนทวียันวัดกลางสะพานวัดกลาง สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ไฟต้องสว่างและสวยงาม นะครับ ผมออกแบบเนี่ยเสาไฟผมเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์นะครับมีกล้องวงจรปิดมี Wi-Fi นะครับโคนเสาไฟฟ้าผมเนี่ยนะจะมีดอกบัวกว้างเมตรยี่สิบเซน นะครับน้ำขึ้นก็ขึ้นตามน้ำลงก็ลงตามผมมั่นใจผมทำได้ เพราะมันงบเนี่ยไม่เกินสองร้อยกว่าล้าน นะครับถ้าทำสำเร็จนะผมบอกเลยการท่องเที่ยวของปทุมเนี่ย ผมบอกเลยใครก็อยากมาปทุม ผมทำอะไรเนี่ยผมทำไว นะผมบอกเลย ใครไม่คิดหรอกบ้านผมผมจะทำถนนหนทางให้ได้ขนาดนี้อบตเชียงรายใหญ่มีไม่กี่ตังค์ผมใช้งบนอกหมดเลย นะเกือบสามร้อยกว่าล้าน นะที่ผ่านมาวันนี้ผมก็คิดว่าผมมีแต่พวก นะแล้วผมทำความเจริญผมไม่สนใจเรื่องเงินทอง นะผมอยากได้งานทำปทุมให้เจริญให้ได้เท่านั้นเอง